กราบสวัสดีพี่น้องกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดียามมื้อแลงตอนแรงๆแสงแดดอ่อนๆ กับบรรยากาศตรงให้ทุ่งนาพร้อมกับ เลี้ยงงัว หากินหญ้ายามมื้อแลงพี่น้อง นี่ก่อนที่เขาคอกเขาเล่า ตกยามแลงมามื้อนี้แม่บ้านบ่อยู่แม่บ้านไป อ่าซีเมนต์มีรถแห่ เออถือโอกาสให้แม่ยายจื้น ถ่ายคลิป กับการ ปล่อยงัวเลี้ยงยามมื้อแลง ไปลงไปให้หน้าไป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 ลงไปให้หน้าเร็ว ไปไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปลงไปให้หน้าไปไปไป ไปเร็วๆ เอาอีนั่นของแล้ววัน ของกอกล้วยแล้วไปไปไปลงไปให้หน้าแล้วกินให้หน้า กินยาอยู่ให้หน้าเด้อ หัวสี่ตัวพี่น้อง เอาหัวเพิ่นมาเลี้ยง เพราะว่าอยากได้ลูกได้เต้า ไปไปลงไปกินให้หน้าไป หิวหญ้าแห้งพี่น้อง ยามมื้อแลงก็เอามาปล่อยจังซี่ล่ะ ไปไปลงไปกินให้หน้าผุนหญ้าหลายผุนเร็ว ไปไป ออกไป พูดอะลงไปพุ่น ลงไปพุ่น เออนั่นละไป เอากินบาดนี่ โอ้ยเสียเก่ามาทิ่มไว้สิเนาะ บ่เก็บบ่เมียน เด้ออยู่ด้า มันสิได้ลามแล้วนี่คันบ่ลามมันบ่อยู่ได้พี่น้อง แต่ย่างงัวก็ได้ แน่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  โอ้ย บดตานกเอี้ยง แน่แน่แน่ แน่แน่ โอ้ย ลงไปลงไป ที่ย่างไปใส่บาทนี่ แน่ หยุด โอ้ย เห็นไหม โอ้ยเนาะ พอบอกให้ไหวดิ มันสิได้ลามแล้วบาท ลงไปลงไปลงไป ไปแล้วไป โยโยโย บักขาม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  ขามขามขามมาอะไร ที่ไปซ้าย มืออื่นไม่ใช่จื้นก็สิได้เดินทางไปทางจังหวัดสุรินทร์พี่น้องไปเปิดตัวน้ำปลาร้า เป็นยังบุญยังคุ้นอยู่เมื่อนั้นไปทาง อำเภอบันแดงพี่บุญรัก ได้ก็สิบกว่าแพ็กอยู่ ถือว่าเป็นยังบุญยังคุณ พี่น้องให้การต้อนรับสนับสนุน มืออื่นก็สิไปเปิดตัว เจ้าแรกพี่น้องเจ้าแรกจากจังหวัด ทั้งร้อยเอ็ดทั้งสุรินทร์พุ่นละ มีจืนก็เลยว่าสิไปจักอาทิตย์หนึ่ง จังได้จังสิกลับขึ้นมาหาลาบปรากฏคือเก่า เมื่อคืนนี่ก็ได้อยู่สองโลพี่น้อง ปรากฏว่า <laughs> นั่นละ ได้เหยื่อมา ก็เอาไป ซิด หมู่ว่านนี่ก็คืนนี่ก็ได้ สองกิโล นอนเบิดมือ ก็เลยสี่โมงกว่าๆบ้าหา เอาง้อออกไปหากินยากันน้าท่านก็เลย ปล่อยงัวออกมากินหญ้ายามมื้อแลง หน้าคลองนี่บ่เฮ็ดพี่น้องเอาไว้ถ้าเลี้ยงงัว หาทั้งเทื่อ ช่วงนี่ละ เกี่ยวเข่าช่วงนาดำหน้าจังซี่ บ่มีหมองเลี้ยง จำเป็นก็ต้อง ปล่อยไว้ งัวสี่ตัวนึงดอกพี่น้อง บ่หลายบ่หลาย อยู่จังซี่ละพี่น้องอยู่กับทงไห้ทงหน้าอยู่กับงัวกับควายกับ หมูกับหมาอยู่กับลูกกับเมียพร้อมกับกับไก่กับป่า บ่ท่านในบ่ท่านในวันเฮียให้ป่าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวคำจักหน่อยเนาะจัง สิไปว่านเฮียให้ป่า แม่บ้านบ่อยู่พี่น้องแม่บ้านไป เกินว่า เปิดหูเปิดตาบ่เออมีรถแห่มีหยังเขาก็ไป ไปซะไปช่องเบิ่งไปเปิดหูเปิดตาไปคลายเครียด แม่จืนก็เลยว่าห่วยมันพ่อสิได้อยู่นะยัง เอาบรรยากาศยามมื้อแลง ให้พี่น้องได้เบิ่ง ปล่อยงัวเลี้ยง ปล่อยงัวกินหญ้ายามมื้อแลง แดดก็อยู่สูงอยู่ดอกพี่น้องยังบ่ทันได้ค่ำง่าย ถือว่าบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้ เบิ่ง กับ บรรยากาศ ในมือแรงกลางทงกลางท่า ว่าสิว่าเอ้าคือบ่เห็นดำหน้ามองนี้บ่ได้ดำพี่น้องเอาไว้ให้งัวเลี้ยงงัวตัว พุ่นเสียงไก่กระตากแล้วสิแม่นี่อยู่เขาโอ้ เอาว่ากันไปพี่น้องคำจังน้อยจังว่าเอาให้ก็ได้หรอกผมก็ยาวแล้วพี่น้อง แล้วจังน้อยก็ ไปหาตัดผมมาละไปงานช่วงนี้ก่อน ก็อีกโดนพี่น้องปกติก็ เอ่ออยู่สิละ งานก็ เดือนละสองสามงาน บางเที่ยก็โทรมาด่วนๆถือโอกาสเอาน้ำปลาร้าไปขายน้ำ เบิ่งบรรยากาศเลี้ยงงัวปล่อยงัวเลี้ยงยามมื้อแลง พูละเดี๋ยวจักน้อยเฮาจังไปเบิ่ง พานป่าให้เงียเออว่านเงียให้ป่า <laughs> โอ้ปิ่นทอง ป่าสิหลายสิน้อยพี่น้องถ้าค่อยติดตามชมเด้อ ไป ได้พี่น้องบาดนี้หลังจากปล่อยงัวเลี้ยงหากินหญ้าแล้วบาดนี้เขาก็ไปว่านเงียให้ป่าบ่แม่นว่านป่าให้เงียเด้ สิไปว่านเงียให้ป่าก่อน งัวเขาคอกเรียบร้อยกินอิ่มแล้ว มื้ออื่นเช้าไปจังว่ากันใหม่ ป่ากระทากินเงียไก่กระทากินเงียอยู่ ว่านแตกยาวๆมาล่ะได้ยินเสียงคนยาง ได้เวลาได้สิกินเงียแล้ว มามามากินเงียเร็ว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  ปลานิ่นปลาในปลา เข็งปลาเล่งปลาคอ ใครมีสามีบอ ควานโอ้ยใกล้แล้วพี่น้อง หยาบหยาบแล้ว ที่ได้เพิ่ม ปลาหลายขึ้นเริ่มเพิ่มแล้วหัวอาหาร จากคุหนึ่งสิเป็นสองคุให้ได้บุ ปลานิ่นปลาใน ปลาตะเพียน เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ปลาสวายปลายี่สก พุ่นน่ะไก่ก็ได้ยังว่าท่านได้กินเขาอยู่ ถ้ากินเขา ปลากำลังใหญ่ปลากำลังพี่เกี่ยวเขาพอดีพี่น้อง พุ่นน่ะปลานิ่น หลายเส้นได้นี่ สิบเส้นได้อยู่แต่ซุ่มหน่อยอยู่ประมาณ สองเส้น มาถึงเส้นก็มี รู้จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติทงไห้ทงหน้า เดี๋ยวจังน้อยกับมาเกี่ยใกล้บ่ โอ้คนนี้คือตัวใหญ่ เบิ่งซุ่มบ้านก่อนเป็นจังได ยังบ่ โอ้พี่น้องหัวสั้นสุบลบอยู่ ของหญ้าล่มอีกซะ อืม พูดนะปลาน้อยพี่น้องเงียบเงียบเงียบเนาะ ไปเอามาสาอยากน้อยโพดแล้วนี่ ปลามันหลายแล้ว เดี๋ยวเอา แหหรือว่า ดังสิบเส้น สิบห้าเส้น ขัดตัวใหญ่ออก น้ำเลิกที่ใดบ่บุ พูดนะ โอ้บรรยากาศงามพี่น้องยามมื้อแลง <coughs> มันจะได้เกียร์ไก่ได้บาด เดี๋ยวเงี้ยมาเกียร์ไก่ก่อนพี่น้อง มาหอดหมองนี่พี่น้องสิพาไปเบิ่งอีหยังในซุ่ม เอ้ ไก่ตอกพี่น้องไก่ตอก ไก่ตอกมาเลี้ยง หิวแล้วนี่ นะเจ้าเงี้ยให้ น้ำจะได้เปลี่ยนให้พร้อมตัวนี้ บ่ปิดบ่คุ้มไว้บ่ได้พี่น้อง หมามันมึน เท่ล่ะ กำลังพากันห่มกินอยู่ เอาอีกกลุ่ม เลี้ยงไก่กลุ่มพร้อมพี่น้อง ขอโทษขออภัยบางเที่ยภาพบ่ชัดบ่หยัง เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวถ่ายผู้เดียว หลังจากเอา หัวอาหารกับเข้าไปผสมกัน ใส่ ให้ไก่ ตอกแล้วบัดนี้ก็สิไปเกี่ยไก่ อยู่คุเอ่อคอกบ้านพี่น้อง เฮ็ดหยังน่ะ
ซุกไป
เฮ็ดหยัง
กินแม่
แม่นบ่ล่ะสิบ่ขี้แตกซะบ่ สมจะได้มากระทบโลกน่ะ
ของหวาน
มันเหลืองซื้อบ่ทันได้สุก
ให้ลูกฟันซุก บ่ม บ่ม
บ่ทันได้สุกมึงเนี่ย
มันบ่มเลยดิแม่มันเป็นสีแดง
อืม
เป็นเลี้ยวแม่มาเร็ว
เกี่ยปลาแล้วก็ไปเกี่ยไก่ เกี่ยไก่ตอกแล้วก็ไปเกี่ยไก่คอก สิได้หา ซื้อข้าวมาไว้จักสอบให้ไก่อยู่ ข้าวเปียก ไปไปไปกินข้าวกินข้าวเร็วกุ๊ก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  แล่นแจกเงาๆพี่น้อง กุ๊ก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  มามากินข้าวมากินข้าว โอ้บ่ได้เอาเอามาให้ไก่หน่อยนึงเนาะ กุ๊ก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  เนี่ยพาลุงมากินนี่เอา ไก่กำลังหลายพี่น้อง กำลังไง กุ๊ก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  ย่านหลาย ย่านจะเข้าขา กุ๊ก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  กุ๊ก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  เอากิน เบิ่งผืนหน้าพี่น้องเขียวไว้บ่พี่น้องบ่ไว้บางหนึ่งหัน ยังบ่ทันได้เขียว ยังบ่ทันใส่ปุ๋ยได้พี่น้องนี่อันนี้เป็นหน้าของป่า ฟังทางนี้เป็นหน้าไม่ป่าโอ้กบน้อยคือป่าวะแล่นหนึ่ง เออมีป่าตัวนี้ ว่ามันป่าบืนขึ้นจากสานี่บ่เนาะ อ๋อ บรรยากาศดีตกยามแรงเสียงเขียดจะหน้าห้อง ห้วยเก็บยอดผักเกษตรไปกินกับปูนกันนะมื้อแรง นี่ บ่มีเขียวดอกพี่น้อง แต่ว่าหังคืดอยาก ยอดผักเกษตร กำลังงาม งัวเด็ดกินดูหลายจน ปรุงบ่ทัน งัวก็กินคนก็กินนี่แหละพี่น้อง โอ้ม่วนเด้บรรยากาศเสียงเขียดจะหน้าห้องเอ็ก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  เอ็ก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  พูดนะ เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาจังมาพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องถ้าคอยติดตามชมเด้อ เออฝากไว้นำในพี่น้องสำหรับผู้อยากได้น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกแซ่บนัวตรายายจื้นเด้อเอา โทรมาศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้าเด้อ แม่ยายจื้นส่งให้พี่น้อง เอาดีอกดีใจที่พี่น้องได้ เขามาติดตามเขามาชม ทางช่องยายจื้นแซ่บนัว อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ เป็นกำลังใจให้กับศิลปินเจ้าของช่อง มันเป็นช่องของเจ้าของล่ะพี่น้องแตะกอนอยู่ Official เป็นช่องของเพิ่น มานี่ก็มาเป็นช่องของยายจื้นแซ่บนัวช่องของเจ้าของแล้ว ให้การสนับสนุนนี้เลยพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พบกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า